ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ 1868 เหนือชั้น คลื่นระเบิดโจมตีจางลั่วเฉิน ขณะที่ราชาอาชรันตัวต่อโลหิตยังอยู่ห่างออกไปไม่กี่ร้อยฟุต คลื่นระเบิดแต่ละลูกมีพลังงานมากพอๆกับการโจมตีเต็มกำลังของราชาเซียนขั้นที่ 9 สีหน้าของจางลั่วเฉินเปลี่ยนไป เขาใช้เพลิงเทพชำระล้าง เพื่อสกัดกั้นคลื่นระเบิด กระจกปากัวสีม่วงทอง เขาตะโกน นักพจน์เต่าน้อยอัศจรรย์โคจรพลังปราณส่งเข้าไปในกระจกปากัวสีม่วงทอง ซึ่งหมุนอย่างรวดเร็ว ในขณะที่มันลอยอยู่ในหัวเขาและจางลั่วเฉิน ซึ่งระเบิดออกมาด้วยพลังสูงสุด ทวารทั้งหมดบนร่างกายของจางลั่วเฉินเปิดออกเมื่อปราณเซียนพุ่งออกมา และเข้าไปในกระจกปากัวสีม่วงทอง รูปแบบสีม่วงปรากฏบนกระจก และพลังงานที่เข้าไปก็ก่อตัวขึ้น ตาประทับหลายชั้นของกระจกปากัวบินออกมาจากกระจก เพื่อโจมตีราชาอาชุรันตัวต่อโลหิต กระจกปากัวสีม่วงทองมีพลังมากขึ้น หลังจากเพิ่มชิ้นส่วนกระดองเต่าเข้าไป มันทำให้ราชาอาชุรันตัวต่อโลหิตตกใจไม่เห็นว่าจางลั่วเฉินและนักพจน์เต่าตัวน่าอัศจรรย์ถือสิ่งประดิษฐ์มหาเซียน เขารวบรวมกำลังทั้งหมดทันที ไอพลังการต่อสู้ที่เปล่งออกมาจากปีกสีดำบนหลังของเขากลายเป็นเงาปีศาจที่แข็งแกร่ง มันเป็นเงาของมหาเซียน เห็นได้ชัดว่า ราชาอาชุรันตัวต่อโลหิตได้กลืนกินจิตวิญญาณเซียนของมหาเซียน แล้วเปลี่ยนมันให้กลายเป็นจิตวิญญาณต่อสู้ที่เขาสามารถใช้ได้ นี่ยังคงเป็นวิชามหาเซียนหรือไม่ ตุ้ม กระบี่และกระจกบากัวสีม่วงทองชนกัน ด้วยการระเบิดที่ทำให้แผ่นดินไหว คลื่นกระแทกที่ตามมากระทบกับผู้ฝึกฝนเหล่านั้นที่ยืนอยู่ห่างออกไป 1,000 ฟุตทำให้พวกเขาล้มลงกับพื้น กระจกปากัวสีม่วงทองปิดกั้นกระบี่ของราชาอาชุรันตัวต่อโลหิต จางลั่วเฉินและราชาอาชุรันตัวต่อโลหิตจ้องมองกันในระยะใกล้ ดวงตาของพวกเขาคมราวกับเข็มและเย็นชาราวกับกระบี่ ครู่ต่อมาพลังเสียมหาศาลก็ระเบิดออกมาจากกระบี่ บังคับให้จางลั่วเฉินและอัศจรรย์ถอยออกไปข้างหลัง ก่อนที่พวกเขาจะสร้างสมดุลได้ไม่อยู่ห่างออกไป 10,000 ฟุต การเคลื่อนไหวดังกล่าวได้สร้างร่องน้ำตกใต้ฝ่าเท้าของจางลั่วเฉิน นี่มันบ้าไปแล้ว สิ่งประดิษฐ์มหาเซียนของเราไม่สามารถต้านทานการโจมตีของเขาได้ นักพจน์เต่าตัวน้อยอัศจรรย์กล่าว ช่วยไม่ได้อะนะ กระจกปากกัวสีม่วงทองไม่มีจิตวิญญาณปฏิบัติ และเป็นเพียงเศษเสี้ยว ซึ่งหมายความว่าไม่สามารถใช้พลังของสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนได้อย่างเต็มที่ จางลั่วเฉินกล่าว อย่าลืมว่ากระบี่ในมือของเขาไม่ใช่อาวุธธรรมดา มันต้องเป็นเศษซากของอาวุธโบราณที่มีพลังศักดิ์สิทธิ์ ทำไมเจ้าไม่มาเป็นวิญญาณปฏิบัติ แล้วข้าจะใช้กระจกปากกัวสีม่วงทองเพื่อต่อสู้กับเขา นักพจน์เต่าน้อยสัจจันเอาแต่ส่ายหัว การที่จะกลายเป็นจิตวิญญาณแห่งกระจกปาโกสีม่วงทองนั้นใช้พลังชีวิตมากตามลำดับการฝึกฝนของข้าในปัจจุบัน ไม่ต้องพูดถึงว่าข้าจะดีต่อพลังงานเพียง 2-3 ส่วนเท่านั้น ให้เราเอาจริงเอาจังและสงบสติอารมณ์ข้าคิดว่าแม้ว่าเจ้าจะมีกระจกปากัวสีม่วงทองที่เต็มไปด้วยวิญญาณ แต่เจ้าก็ยังอาจไม่เหมาะกับเขา ชายคนนั้นต้องเป็นราชาอาชุรันตัวต่อโลหิตดัชนีอันตรายของเขาอยู่ที่7ไม่เอาน่ามีนักสู้ชั้นยอดคนอื่นๆมากมายที่นี่ทำไมเราต้องเป็นคนต่อสู้ด้วยล่ะ จะพูดถูกจางลั่วเฉินกล่าว มันโง่มากที่เขาจะต้องต่อสู้กับราชาอาชุรันตัวต่อโลหิตเพียงลำพังด้วยฐานการฝึกฝนของเขาในปัจจุบัน ราชาอาชุรันตัวต่อโลหิตมองดูจางลั่วเฉินอย่างหนักเป็นเวลานานประสบการณ์การต่อสู้หลายปีบอกเขาว่าเขาอาจจะได้พบกับคู่ต่อสู้แล้ว เขาไม่ได้โจมตีอีกแต่บินไปหาฝูงตัวต่อโลหิต ในบรรดาตัวต่อโลหิตจำนวนมหาศาลนั้นมีราชาตัวต่อ6ตัวซึ่งมีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับชนชั้นสูงในขั้นจักรวรรดิแห่งกฎเกณฑ์ ราชาอาชุรันตัวต่อโลหิตได้สังหารชนชั้นสูงในจักรวรรดิแห่งกฎเกณฑ์จำนวน10คนเพียงเพื่อดูแลราชาตัวต่อทั้ง6เหล่านี้เขาใช้เคล็ดวิชาอาชุรันโบราณเพื่อปรับแต่งวิญญาณเซียนและความเป็นเซียนของพวกเขาเข้าสู่ร่างกายของตัวต่อโลหิต มีเพียง6เท่านั้นที่ประสบความสำเร็จ การบอกว่าราชาตัวต่อทั้ง6เป็นผลผลิตจากเลือดเหงื่อและน้ำตาของราชาอาชุรันตัวต่อโลหิตนั้นไม่ใช่เรื่องโกหก ในทางกลับกันนางฟ้าเทียนจู องค์รัชยาตี้ซูและคนอื่นๆก็ไม่ทำเรื่องเหลวไหลพวกมันฆ่าตัวต่อโลหิตได้มากกว่า100ตัวในเวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจ ชนชั้นสูงในจักรวรรดิแห่งกฎเกณฑ์6คนกำลังรั้งราชาตัวต่อโลหิตเอาไว้ พวกเจ้าทุกคนจะต้องชดใช้ราคาหนักหน่วงในการฆ่าตัวต่อโลหิต ราชาอาชุรันตัวต่อโลหิตก้าวเข้ามาและยกกระบี่ขึ้นเหนือหัวของเขาลำแสงสีดำปรากฏขึ้นที่ปลายกระบี่ไอพลังการต่อสู้อันทรงพลังเติมเต็มฟ้าดิน เขาฟาดกระบี่ไปข้างหน้าและลากพลังกระบี่ยาว 30,000 ฟุตไปด้านหลัง นางฟ้าเทียนฉู่และผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสี่ของนางได้โยนภาพเหมือนของแม่น้ำแดงออกมาดวงอาทิตย์สีแดงและแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ปะทะกับพลังกระบี่ ผลกระทบตัดแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์และทำให้ดวงอาทิตย์สีแดงแตกสลาย พลังกระบี่บังคับให้นางฟ้าเทียนฉู่และผู้อาวุโสทั้งสี่ของนางกลับมาพวกเขาต้องใช้พลังงานดั้งเดิมของภาพเหมือนแม่น้ำแดงเพื่อต้านทานพลังกระบี่ ในที่สุดเมื่อพวกเขาควบคุมตัวเองได้มันก็ทำให้พวกเขาตกใจเมื่อเห็นว่าราชาอาชุรันตัวต่อโลหิตได้มาอยู่ตรงหน้าขององค์ชาย14และฟันกระบี่ใส่เขา ระวังฝ่าบาท ไปซางจากนิกายเนบิวล่าก็ใช้กระบี่เช่นกันเขาก็ตุ้นนักขระกระบี่โดยการใช้พลังเต็มที่ของเหยาที่7เขาเข้าต่อสู้กับราชาอาชุรันตัวต่อโลหิต ในฐานะผู้ฝึกฝนขั้นจักรวรรดิแห่งกฎเกณฑ์ไปซางเป็นนักสู้ระดับแนวหน้าของนิกายเนบิวล่าภารกิจของเขาคือการปกป้ององค์ชาย14ปัง การปะทะกันครั้งแรกทำให้ไปซางต้องถอยหลังไป17ก้าวทิ้งรอยเท้าลึก17รอยไว้บนพื้น ดินที่แตกต่างกันจากโลกภายนอกมันสามารถกักเก็บโลหิตเทพไว้ทั้งหมดได้มันต้องการพลังที่แข็งแกร่งมากสำหรับใครก็ตามที่จะทิ้งรอยเท้า17หลุมไว้บนพื้น เลือดพุ่งออกมาจากปากของไปซาง เขาใช้เพียงแค่กระบี่โจมตีเท่านั้นและมันทำให้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัส พี่ไปซาง เนี่ยชิงหลี่รีบไปช่วยเหลือไปซางเขาหยิบยารักษาออกมาและใส่เข้าไปในปากของไปซาง ในเวลานี้องค์ชาย14ได้ถอยกลับไปอยู่ข้างๆเนี่ยชิงหลี่และไปซางนำเรือเซียนหยกขาวออกมาพวกเขาร่วมมือกันโคจรพลังปราณเข้าไปในเรือ เรือเซียนหยกขาวขยายจนมีขนาดยาวหลายร้อยฟุตโดยมีอักขระหนาทึบปรากฏบนผิวเรือ ในขณะเดียวกันในอีกทางหนึ่งแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์อีกสายหนึ่งและดวงอาทิตย์สีแดงก็บินออกมาจากภาพเหมือนแม่น้ำแดงเข้ม พระอาทิตย์สีแดงยังคงสว่างกว่าครั้งก่อนอีกด้วย ชนชั้นสูงทั้งหมดมารวมตัวกันรอบๆองค์ชาย14และนางฟ้าเทียนจู่แต่ความกลัวยังคงเขียนอยู่บนใบหน้าของพวกเขา ในทางตรงกันข้ามราชาอาชุรันตัวต่อโลหิตดูเย็นชาสงบและสุขุมไอสังหารกลิ่นอายการต่อสู้และกลิ่นอายเลือดของเขารุนแรงยิ่งขึ้น จางลั่วเฉินมองไปที่สีหน้าที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายของราชาอาชุรันตัวต่อโลหิตและรู้สึกหดหู่ ราชาอาชุรันตัวต่อโลหิตมีพลังแห่งการสังหารที่ทรงพลังและกลิ่นอายของเลือดเพราะเขาผ่านการต่อสู้ที่โหดร้ายมานับครั้งไม่ถ้วนในทางตรงกันข้ามองค์ชาย14และนางฟ้าเทียนฉู่ยังคงเด็กเกินไปแม้จะมีประสบการณ์การต่อสู้มาก็ตาม การต่อสู้ครั้งนี้ดูไม่ดีสำหรับเราเลยนะ นภพเต่าน้อยยิ้มอย่าลืมว่าไม่เท่าขูซานยังไม่ได้เคลื่อนไหวเลยนะ ราชาอาชุรันตัวต่อโลหิตอาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนาง ไม่เท่าคูซานไม่ได้เข้าไปแทรกแซงดวงตาคู่สูงวัยของนางจ้องมองไปที่หมอกโลหิตที่อยู่ด้านหลังของทุกคน ราวกับว่านางกำลังมองหาบางสิ่งบางอย่าง ยกค่ายกลขึ้นปราบพวกเขา ผู้อาวุโสหลู่ซึ่งเป็นปรมาจารย์ด้านค่ายกลของฉือชิงเสินจือกำลังถือไม้เท้าเซียนทางสเตน เขาใช้พลังสมาธิอันทรงพลังของเขาควบคุมแผ่นค่ายกลหยกเซียน49แผ่นเพื่อสร้างค่ายกลขั้นที่8ที่ระยะทาง 10,000 ฟุตค่ายกลนั้นได้กลืนตัวต่อโลหิตทั้งหมดที่อยู่ข้างในนั้น แผ่นค่ายกลหยกเซียนแต่ละแผ่นเป็นค่ายกลรูปแบบค่ายกลทรงกลมขนาด30ฟุต เมื่อค่ายกลถูกเปิดใช้งานอย่างเต็มที่ ลำแสงนับพันก็ยิงออกมาจากแผ่นค่ายกลและปราบตัวต่อโลหิตทั้งหมดและราชาตัวต่อโลหิตทั้ง6ตัวผู้ฝึกฝนเหล่านั้นในที่เกิดเหตุรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นสิ่งนี้ ราชาอาชรันตัวต่อโลหิตสูญเสียส่วนสำคัญของความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของเขาโดยไม่มีตัวต่อโลหิต ชิวชิงเสินจือระเบิดเสียงหัวเราะอย่างมีชัย <laughs> เจ้าควรหนีเพื่อชีวิตที่รักของเจ้า หากเจ้ายังมีความตระหนักรู้ในตัวเอง ราชาอาจุรันตัวต่อโลหิต อะไรทำให้เจ้าคิดว่าเจ้าสามารถต่อสู้กับผู้ฝึกฝนของเรามากมายเพียงลำพังได้ ราชาอาชุรันตัวต่อโลหิตดูไม่ตกตะลึง ปรมาจารย์ค่ายกลนั้นมีทักษะบางอย่าง แต่มันไร้เดียงสามากที่คิดว่าข้าจะพ่ายแพ้โดยไม่มีตัวต่อโลหิตน่ะ อวดได้มากเท่าที่เจ้าต้องการ เจ้าจะไม่เพียงแพ้ แต่ต้องตายที่นี่ในวันนี้ ความโกรธเดือดพล่านในองค์รัชยาตี้สู่ แล้วใครจะมาฆ่าข้าก่อนล่ะ ราชาอาชรันตัวต่อโลหิตถาม ไม่มีผู้ฝึกฝนคนใดพูดอะไรสักคำ ใครอยากเป็นกองหน้าในการต่อสู้กับราชาอาชรันตัวต่อโลหิต ที่สามารถเอาชนะนักสู้ชั้นยอดในขั้นจักรวรรดิแห่งกฎเกณฑ์ได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ราชาอาชุรันตัวต่อโลหิตจะฟาดฟันผู้ที่ยื่นหัวออกไปก่อนอย่างแน่นอน แต่หากไม่มีใครเคลื่อนไหว สถานการณ์อาจเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วต่อพวกเขา ผู้อาวุโสเซียงกงหมิง จางลั่วเฉินมองไปที่เซียงกงหมิง ราวกับว่าทุกคนกำลังนึกถึงบางสิ่งบางอย่าง ทุกสายตาก็จับจ้องไปที่เซียงกงหมิง ชือชิงเซินจือระเบิดเสียงหัวเราะ <laughs> ข้าเกือบลืมไปเลย เซียงกงหมิงเคยบอกว่าเขาจะเป็นคนแรกที่สังหารราชาอาชุรันตัวต่อโลหิต ข้าจะใช้พลังของเรือเซียนหยกขาวเพื่อช่วยเหลือเจ้า เมื่อเจ้าสู้เซียงกงหมิง องค์ชาย14กล่าว เซียงกงหมิงจ้องมองไปที่จางลั่วเฉินด้วยความโกรธที่เข้าปกคลุมดวงตาของเขา การวิ่งหนีเป็นไปไม่ได้ เขาทำได้เพียงกัดฟันต่อสู้ในสถานการณ์นี้ ผู้ฝึกฝนทุกคนจากราชวงศ์ศักดิ์สิทธิ์ตี้ซูจงฟัง และจะร่วมกันต่อสู้กับเซียงกงหมิง และข้าไม่เชื่อว่าราชาอาชุรันตัวต่อโลหิตจะสามารถเอาชนะพวกเราทุกคนได้ องค์รัชยาตี้ซูดูเย็นชา ข้าพเจ้าซาบซึ้งใจอย่างยิ่งฝ่าบาท เซียงกงหมิงถอนหายใจด้วยความโล่งอกบ้าง กองกำลังประกอบด้วยองค์รัชยาตี้ซู เซียงกงหมิง ขันทีเชี่ย เย่กงหมิง และผู้ฝึกฝนระดับเซียนอีก10คนพุ่งเข้าไปโจมตีราชาอาชรันตัวต่อโลหิตทันที แสงแวบขึ้นมาในดวงตาของเขา ขณะที่ราชาอาชรันตัวต่อโลหิตจางหายไปในความมืด การเคลื่อนไหวของเขารวดเร็วมากจนแม้แต่ดวงตาของราชาเซียนขั้นที่9ก็ไม่สามารถตามทันได้ กระบี่สังหาร วาดวิญญาณแห่งความกลัว กระบี่ในมือของราชาอาชรันตัวต่อโลหิตเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีแดงเลือด จากนั้นเมฆสีแดงเลือดก็ก่อตัวขึ้นเหนือเขา โดยมีไอสังหารกลิ่นอายของเลือดและไอพลังของการต่อสู้ผสมผสานเข้าด้วยกัน ตุ้ม กระบี่ลงมาทันที โดยกดลงบนค้อนสงครามอาวุธเซียนระดับ 70,000 อัคระของเซียงกงหมิง ซึ่งกระแทกเข้ากับไหล่ของตัวเอง ไม่สามารถทนต่อแรงกดดันมหาศาลได้ ขาของเซียงกงหมิงก็งอ และเขาก็ทรุดตัวลงคุกเข่า ซึ่งจมลึกลงไปในดิน ราชาอาชุรันตัวต่อโลหิต ตามด้วยการฟันไปข้างหลังทันที กระแทกค้อนสงครามด้วยประกายไฟที่พุ่งออกมาเมื่อสัมผัสกัน การโจมตีดังกล่าวได้ตัดศีรษะของเซียงกงหมิงออกจากร่างกายของเขา และโยนมันขึ้นไปในอากาศ ราชาอาชุรันตัวต่อโลหิตทำการฟันแบบย้อนกลับอีกครั้ง และตัดกระโหลกศีรษะพร้อมกับทะเลปานอยู่ข้างใน ครึ่งหนึ่งโดยไม่ได้มองดูด้วยซ้ำ กระบี่แห่งการสังหารผู้ฝึกฝนที่เทียบเท่ากับจักรวรรดิแห่งกฎเกณฑ์ได้อย่างง่ายดาย นอกจากความแข็งแกร่งในด้านการต่อสู้ของเขาแล้ว ปฏิกิริยาความเร็ว วิชาการต่อสู้ และความเชี่ยวชาญในด้านการจับเวลา ของราชาอาชุรันตัวต่อโลหิตอยู่ในระดับสูงสุด เขาเป็นเทพแห่งการสังหารโดยธรรมชาติที่เกิดมาเพื่อการต่อสู้ เขาไม่มีใครเอาชนะได้ ในขณะที่ผู้ฝึกฝนคนอื่นๆยังคงตกตะลึง ราชาอาชุรันตัวต่อโลหิตก็ฟันกระบี่ของเขาไปที่องค์รัชทายาทตี้สู่ การโจมตีด้วยกระบี่แต่ละครั้งมีจุดมุ่งหมายเพื่อฆ่า โดยไม่ปราณีคู่ต่อสู้ และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม
ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน